โอเคค่ะ วันนี้จะพูดถึง wider responsibilities นะคะ หัวข้อคือ ethics and values นั่นเองนะคะคำว่า ethics หมายถึงคุณธรรม จริยธรรมนะคะ ก็คือการที่แบบว่าเราทำอะไรเนี่ย เราต้องรู้สำนึกว่าถูกหรือผิดประมาณนี้นะ แล้วก็ values คือคุณค่านั่นเองนะคะ การให้คุณค่าในสิ่งที่เราทำ รวมถึงให้คุณค่าในสิ่งที่ผู้อื่นกระทำด้วยนั่นเองนะ มาดูกัน Ethics can be described as honest, fair, and responsible conduct and actions นะคะ Ethics คุณธรรมในแง่นี้นะ can be described อาจจะอธิบายได้โดยการมองในแง่ของ honest ก็คือความซื่อสัตย์นะคะ fair ก็คือความยุติธรรมนะ responsible uh, responsible conduct ก็คือการปฏิบัติอย่างมีความรับผิดชอบนั่นเองนะ รวมถึง actions ก็คือการกระทำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่โดยรวมแล้วเนี่ยเราเห็นว่าเออเพื่อนมีน้ำใจนักกีฬาไหม เพื่อนแบบว่าช่วยเหลือผู้อื่นหรือเปล่า เคารพผู้อื่นหรือเปล่าประมาณนี้ ซื่อสัตย์ไหมประมาณนี้นะคะ อีกอันนึง values คุณค่านะ are ideas คือความคิดนะคะ หรือเขาเรียกอะไรเออไอแปลว่าไอเดียก็ได้ ถ้าเธอเข้าใจคำว่าไอเดียเนาะก็คือไอเดียนั่นแหละนะ value นะคะคือ idea to which we attach worth or importance คือสิ่งที่เราความคิดที่เราแบบว่า attach คือยึดติดนะ worth ก็คือให้คุณค่านะ หรือเห็นว่า importance ก็คือเป็นสิ่งสำคัญนั่นเอง สิ่งเหล่านั้นนะก็คือ value ยกตัวอย่างเช่น value ของเราคืออ่า value คุณให้ value กับอะไร เช่น value กับการที่เฮ้ยเราซ้อมหนัก เรา value การซ้อมหนักนะ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นคุณค่าของมัน เรา value ความเคารพกันอ่ะแล้วก็ value ความเคารพถูกไหมเรา value ไปที่เป้าหมายของการชนะแน่นอนการชนะก็คือ value ของเราประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย the principles should be encouraged are นะคะ principles คือหลักการเนาะเคยเจอคำนี้แล้วแหละหลักการ หลักการที่เราจะต้อง encourage นะคะ encourage ก็คือส่งเสริมนะคะ ในฐานะโค้ชเนี่ยเราต้องส่งเสริมอะไร อันแรกเลยนะคะ ในระหว่างผู้เล่นจะต้องมี friendship นั่นเอง friendship ก็คือมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ ไม่ใช่เป็นศัตรูกันนะ โอเค อันต่อไป equal opportunity ก็คือให้โอกาสที่เท่าเทียมกันใช่ไหมคะ อันถัดไป respect for others คือให้ความเคารพผู้อื่นสำคัญมาก ๆ นะคะ fair play ก็คือการเล่นอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ และสุดท้ายคือ playing with the right spirit ก็คือการเล่นอย่างมีน้ำใจนักกีฬานั่นเอง right spirit นะคะ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยประมาณนี้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็คือสิ่งสำคัญที่โค้ชนะคะจะต้องทำให้มั่นใจว่าเออเด็กๆของเราทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะเพื่อที่จะได้เติบโตไปเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ